ไม่มีเหลือหรอก ไม่มีเหลือ
ล็อกโกงนะเนี่ย ไม่อยากดูภาพเลยอ่ะ
ไม่แนน แนนแนนเดินเดินมาทางนี้ได้ไหมครับ ถ้าถ้าไม่งั้น แนนเดินเดินมาตรงคายักอะครับ
อืม โหไม่น่ามีผ้าขนหนูถ้ามีผ้าไม่ถ้ามีผ้าขนหนูไม่ได้เลยนะ
แต่ละคน ถ้ามีผ้าขนหนูไม่ใช่เลยนะ โอเคแนนแนนฝากอันนี้ด้วยครับผมอัดผมวิดีโอไว้แล้วแนนแค่เอามาจับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ เออทำไมพี่อำนาจกับพี่ตั๊กไม่ถอดเสื้อพี่ม่อน เออ ต้องถอดเสื้อมันจะดูหล่อ
มันถอดยากไม่ใช่หรอกมันถอดยาก
ไม่เดี๋ยวเวลาไม่พอเวลาจะถ่ายปุ๊บบอกด้วยนะ
ถอดยาก
เออเนี่ย พี่ม่อนถอดเสื้อหน่อยเดี๋ยวเห็นกันหมดเลย
โอเคโอเคโอเค
จริงๆจริงๆมันดูแบบอยู่บีชอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
มันต้องแบบ
เอาสาวมา สาวมา
เดี๋ยว มันมันจะออกยากไง มันออกยากไงเรื่องของเรื่อง
เออมา มาพี่อ่ะมา
มา
มาอ่ะ
มาต้องเร่งด้วยต้องเร่ง
เดี๋ยวเก็บให้มา อ่ะ อ่ะค่ะอ่ะ
ข้าแมวข้าแมว
อ่ะค่ะ
ข้าแมว
one two three one two three เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูมุมนี้ก่อน one two three เดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้มุมนี้ไป
เอากล้องทางนี้ด้วยครับ
อ๋อ โอเค
แค่นั้นแหละแค่นั้น
อ่ะค่ะ ยิ้มหวานๆหน่อยนะคะ
กล้องผมมันเป็น
เหมือนณเดชน์อะค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นณเดชน์คุกิมิยะอะ one two three โอ้โห หล่อมากเลย เหมือนแก๊งแบบ
ไลค์กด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 ไลค์
one two three โอ้โห หล่อมาก แก๊งนี้
โอเค
รวมแล้วพันในพันปีได้ไหม
สุดๆ
ได้ได้ แบบหลายร้อย
โอ้โหนี่ถ้าไปไปลง
รวมแล้วพันปี